สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ จากคลิปที่ผมแนะนำการต่อลำโพงเบื้องต้นนะฮะก่อนที่เราจะประกอบลงตู้นะครับและก็ได้รับคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะให้แนะนำการต่อเข้ากับแอมป์จิ๋วด้วยนะฮะว่ามีวิธีการต่อยังไงคลิปนี้ก็เลยจะมาสาธิตการต่อเข้ากับแอมป์จิ๋วบลูทูธนะฮะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะก็จะเป็นแอมป์จิ๋วบลูทูธ ที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะฮะ ZK ห้าศูนย์สอง MT นะครับซึ่งผม modify คาปาไปนะฮะเดี๋ยวมีโปรเจกต์จะประกอบนะครับแต่ว่ายังตู้ยังไม่มานะฮะเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสาธิตการต่อสายและก็การต่อลำโพงต่อคาปานะครับเป็นลำโพงระบบ สองจุดศูนย์ นะฮะและก็แยกสามทางนะครับคือเบสกลางแหลมนะครับเป็นการต่อพื้นฐานเบื้องต้นนะครับสำหรับที่เราจะประกอบลำโพงบลูทูธนะครับสำหรับมือใหม่จริงๆนะฮะ ผมจะทำเป็นวงจรให้ดูนะครับว่ามีวิธีการต่อยังไงต่อตามวงจรเลยนะครับเริ่มต้นที่ภาคจ่ายไฟนะฮะจะเป็นแบตแพ็คสิบสองโวลต์สามแอมป์อนะฮะสายดำแดงจากแบตจะมาเข้าแจ็คชาร์จสายสีแดงจะผ่าน main switch สายสีดำจะเข้าแอมป์จิ๋วนะครับจุดต่อลำโพงด้านซ้ายของแอมป์จะเข้าลำโพงซับบวกลบดำแดงก็จะขนานออกมาเข้าลำโพงเสียงกลางลำโพงกลางแหลมจะขนานกับลำโพงเสียงเบสและก็ขั้วบวกของลำโพงเสียงกลางจะคั่นด้วยคาปา หกจุดแปด ไมโคร ห้าสิบ โวลต์แล้วก็ลำโพงเสียงแหลมจะถูกคั่นด้วยคาปา สามจุดสาม ไมโคร ห้าสิบ โวลต์ซึ่งด้านขวาก็จะต่อเหมือนกันกับด้านซ้ายนะครับ ครับเริ่มต้นที่ภาคจ่ายไฟนะฮะก็คือแบตสิบสองโวลต์สามแอมป์นะฮะก็จะต่อ ตามวงจรนะครับนี่นะฮะคือสายดำแดงบวกลบนะครับสายบวกจะผ่าน main switch แล้วก็มาเข้าแจ็ค ดี ซี ตัวผู้นะครับนี่นะฮะก่อนที่เราจะไปเสียบเข้าแอมป์จิ๋วนะฮะและก็สายอีกเส้นหนึ่งนะฮะ เป็นคู่สายนะครับที่ต่อมาเข้ากับแจ็คชาร์จนะฮะสีดำก็เข้าขายาวนะครับของแจ็คชาร์จ และก็สายสีแดงก็จะต่อเข้าขาสั้นนะครับของแจ็คชาร์จซึ่งแบตบางตัวเขาจะต่อสายมาให้คือสองคู่นะครับ ถ้าเกิดเขาไม่ต่อสายมาให้สองคู่เราก็สามารถที่จะขนานก่อนนะครับขนานตามวงจรก่อนแล้วค่อยมาเข้าแจ็คชาร์จนะฮะ แต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะยังไม่เสียบนะฮะเดี๋ยวเราจะต่อลำโพงก่อนแล้วค่อยมาต่อภาคจ่ายไฟนะครับ ซึ่งแอมป์จิ๋วตัวนี้จะมีสวิตช์ปิดเปิดในตัวด้วยนะครับแต่ว่าเราก็ควรจะใส่สวิตช์ main หลักไว้ก็ดีนะครับผมเดี๋ยวมาต่อลำโพงก่อนครับ อุปกรณ์ผมก็จะต่อสายไปแล้วนะฮะตัวนี้จะเป็นลำโพงซับนะครับขนาด ห้าจุดสองห้า นิ้วนะฮะเป็นลำโพงขนาด สามสิบ วัตต์ สี่ โอห์มนะครับสเตอริโอนะฮะนี่นะฮะ นี่นะฮะต่อไปก็จะเป็นลำโพงเสียงกลางนะครับตัวนี้เสียงกลางผมจะใช้ลำโพง สองจุดห้า นิ้วนะฮะ แล้วก็จะต่อผ่านคาปานะครับนี่นะฮะขั้วบวกผมจะใช้ผ่านคาปา ขนาด หกจุดแปด ไมโคร ห้าสิบ โวลต์นะครับตาม วงจรนะฮะที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็จะต่อสายเลยนะฮะนี่นะครับขั้วบวกถูกขั้นด้วยคาปานะครับทั้งสองตัวเลยนะฮะ ครับเสร็จแล้วนะฮะลำโพงเสียงกลางแล้วก็คาปาเสียงกลางนะครับที่ขั้วบวกนะครับต่อไปก็จะเป็นลำโพงเสียงแหลมนะฮะ ครับในส่วนของลำโพงเสียงแหลมนะฮะผมก็จะต่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเป็นลำโพงขนาด หก โอห์ม สิบ วัตต์นะครับขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วขั้นตอนต่อไปนะฮะผมก็จะนำสายทั้งสามคู่นะครับของลำโพงแต่ละข้างนะฮะมาขนานกันนะครับโดยใส่กับตัวหางปลาฮะเพราะว่าการใส่หางปลานะครับก็จะทำให้การต่อลำโพงแน่นหนานะฮะเพราะว่าเรานำสายทั้งสามคู่นะครับมาต่อในจุดเดียวกันก็จะทำให้การต่อยุ่งยากนะครับถ้าเกิดเราบัดกรีใส่ตัวหางปลานะครับก็จะทำให้แน่นหนาดีนะฮะก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ ถ้าต่อแบบนี้ก็เวลาลงตู้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าสายจะหลุด นี่นะฮะเราจะทำการต่อสายลำโพงนะครับต่อไปก็ดูขั้วที่ตัวบอร์ดนะครับ แดงเข้าแดงดำเข้าดำนะครับเพราะว่าเราแยกสายชัดเจนอยู่แล้วนะครับสีแดงก็เป็นขั้วบวกนะครับสีดำก็เป็นขั้วลบของลำโพงนะครับเวลาเราประกอบก็จะง่ายนะครับขันน็อตให้แน่นนะฮะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการต่อลำโพงตามวงจรนะครับอ่าเดี๋ยวขึ้นวงจรให้ดูทบทวนอีกรอบนึงนะครับ สำหรับวงจรนี้นะครับก็เป็นวงจรสมบูรณ์ที่เราสามารถที่จะนำไปประกอบลงตู้ได้เลยนะครับเพราะว่าแอมป์จิ๋วระบบ สองจุดศูนย์ จะไม่มีอะไรยุ่งยากนะฮะถ้าเกิดว่าเราต่อลำโพงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ผมก็จะนำเอาภาคจ่ายไฟนะครับหรือแบตเตอรี่นะครับมาเสียบเข้านะครับนี่นะฮะ เราก็จะ control ด้วย main switch นะครับนี่นะครับ main switch อ่าเปิดสวิตช์นะครับแล้วก็มาดูตัวสวิตช์ที่มากับบอร์ดด้วยนะครับอ่าเปิดสวิตช์บอร์ดอ่าไฟติดแล้วนะครับนี่นะฮะไฟติดแล้วต่อไปก็จะทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ดับเบิลยู แซด บี ที ห้าจุดศูนย์ นะครับ อาจจะเปิดดังได้ไม่มากนะฮะเพราะว่าไม่ได้ต่อเข้าตู้นะฮะ ก็ผมอยากให้เห็นภาพที่ชัดเจนในการต่อวงจรนะครับ การต่อแบบนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นการแยกเสียงนะฮะลำโพงเสียงกลางก็จะออกเฉพาะความถี่ย่านเสียงกลางนะครับลำโพงเสียงแหลมก็จะออกเฉพาะความถี่ย่านเสียงแหลมนะครับผ่านคาปานะฮะส่วนลำโพงเสียงเบสก็จะปรับที่วอลลุ่มเลยนะฮะต่อตรงนะครับไม่ได้ผ่านอะไร ซึ่งเสียงเบสผมจะปรับไว้แค่ครึ่งเดียวนะครับ กลางแหลมก็ปรับไว้สุดก็ได้นะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังฝึกหัดประกอบลำโพงบลูทูธนะครับถ้าอุปกรณ์หรือว่าตู้มาครบนะครับผมก็จะสาธิตการต่อลงตู้ด้วยนะฮะซึ่งการประกอบแอมป์จิ๋วบลูทูธนะครับผมมีหลายรุ่นนะฮะที่จะประกอบนะครับก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันนะครับว่ามีวิธีการประกอบยังไงนะฮะสำหรับเทคนิคการต่อสายวงจรนะครับก็จะมีหลักการคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับแต่ละตู้นะครับแต่ละขนาดของลำโพงนะครับว่ามีวิธีการต่อที่แตกต่างกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับถ้าอยากสนับสนุน Channel JEK DIY ก็สามารถที่จะกดปุ่มให้กำลังใจนะฮะก็คือกดปุ่มขอบคุณนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนค่าอุปกรณ์ต่างๆให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ